สวัสดีครับ ผมนายสราวุธศรีโกศล ปณอกันทรลักษ์หนึ่งศูนย์แปด ตำบลละลายนะครับ สังกัดปขสิบ โครงการร้านค้าปณอ ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร นะครับโครงการร้านค้าปณอตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องปณอและผู้ช่วยปณอให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากรายได้หลักที่ทำอยู่นะครับและได้ และให้ได้รับสวัสดิการจากโครงการนี้ โดยการจำหน่ายสินค้าออฟไลน์ที่เขาร่วมโครงการ สินค้าออฟไลน์เรามีมากมายหลายอย่างนะครับมีให้ท่านเลือกทั้ง อาหารทั้งเครื่องสำอางแล้วแต่ท่านจะเลือกเอาไปจำหน่ายนะครับ สิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้รับจากโครงการนี้ ก็มีคือ หนึ่ง สิ้นปีเราจะ ได้รับโบนัส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดการจำหน่ายสินค้าของท่าน ท่านขายได้มากท่านก็ได้มากท่านขายได้น้อยท่านก็ได้น้อยตามความสามารถของแต่ละท่านนะครับ สอง สวัสดิการค่านอนโรงพยาบาล ช่วยเหลือค่านอนโรงพยาบาลวันละสองร้อยห้าสิบบาท ต่อวันไม่เกินสิบวันต่อปีนะครับ สวัสดิการนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงถ้าโครงการนี้ มีรายได้เพิ่มมากขึ้น นะครับ ผมไม่อยากให้พี่น้องปณอและผู้ช่วยปณอคิดว่าโครงการนี้เอื้อประโยชน์แก่ บุคคลใดบุคคลหนึ่งคนที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดคือตัวเราเอง รองลงมาก็คือปนทนะครับ นี่คือโอกาส และก้าวแรก ที่พวกเราชาวปณอ จะได้มีสวัสดิการในแบบฉบับของพวกเราเอง แต่ก่อนเราก็ไม่เคยมีสวัสดิการ ถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นพี่น้องทุกคนจะได้รับสวัสดิการถึงตอนนี้อาจจะไม่มาก แต่ต่อไปข้างหน้าสวัสดิการจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆส่วนเรื่องการจำหน่ายสินค้าเราก็สามารถทำควบคู่ไปกับการนำจ่ายจดหมายได้เลยนะครับ แค่เราเอาสินค้า ใส่กระเป๋าไปด้วยและพร้อมขายได้ตลอดเวลา ท่านที่เป็น นักขายสามารถต่อยอดได้เลยส่วนท่านที่ไม่เป็น นักขายหรือขายไม่เก่ง ก็เอาไปใช้เพื่อรักษาสิทธิ์ของท่าน ใช้ดีแล้วค่อยบอกต่อ ผมอยากให้พี่น้องปณอและผู้ช่วยปณอก้าวเดินออกมาจากถนนสายเก่า ที่เดินทุกวัน ทั้งมืดมิด มองไม่เห็นแม้แต่แสงสว่างผมอยากให้พี่น้องปณอและผู้ช่วยปณอ ทุกท่านก้าวออกมาเดินบนถนนสายใหม่ ที่มองเห็นแสงสว่าง ที่ปลายอุโมงค์ เส้นทางสายใหม่เส้นนี้ เราไม่ได้เดินตามลำพัง ยังมีท่านรองรุ่งเรืองรัตนผล ได้ให้แสงเทียนส่องนำทางให้พวกเรา ได้เดินไปข้างหน้าถึงปลายอุโมงค์อย่างมั่นคง ขอเชิญชวนพี่น้องปณอและผู้ช่วยปณอ มา ร่วมจุดเทียนคนละเล่ม ให้มันสว่างไสว เดินทางไปด้วยกัน โครงการนี้ ไม่ได้บังคับหรือฝืนใจพี่น้องปณอ ให้สมัครนะครับ แต่อยากให้ท่านสมัครด้วยความเต็มใจเท่านั้น ถ้าท่านคิดว่าโครงการนี้ ช่วยเหลือท่านได้ ก็สมัครเข้ามาร่วมเดินทางไปด้วยกัน รายละเอียดการสมัครและสิทธิประโยชน์ต่างๆ อยู่ในแบบฟอร์ม ที่เราแนบไปกับใบสมัครแล้วนะครับ
ปณอและผู้ช่วยปณอ สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ เราจะไม่บังคับนะคะ การเข้าร่วมเนี่ยง่ายมากนะคะ เพียงแต่ท่านเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อนะคะ จากการที่เราจะต้องซื้อสินค้าจากร้านสะดวกซื้อหรือ ร้านค้าข้างนอกนะคะ เราก็ลองมาเปลี่ยนดูว่าสินค้าไปรษณีย์ไทยเราสามารถที่จะช่วยองค์กรแล้วก็ตัวท่านเองได้ยังไงนะคะ เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อท่านก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ค่ะ ขอบพระคุณปนทนะคะ แล้วก็คณะกรรมการของโครงการสวัสดิการร้านค้าปณอที่ให้เชอรีนได้เข้ามามีส่วนร่วม เป็นสินค้าแรกนะคะ ที่เข้ามาร่วมสนับสนุนโครงการเพื่อสวัสดิการของพี่น้องปณอและผู้ช่วยปณอของปนทค่ะ และเป็นการส่งเสริมการสร้างรายได้ให้กับปนทนะคะ เชอรีนพร้อมและก็ยินดีที่จะร่วมสนับสนุนโครงการนี้อย่างเต็มกำลังค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ